สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับการละลาไลออนคาร์อีกเหมือนเคยนะคะ วันนี้นะคะการจะมีรถครอบครัวมานำเสนอนะคะ ไปกันได้ทั้งครอบครัวใหญ่เลยค่ะ เพราะว่าเป็นรถ สิบเอ็ด ที่นั่งเลย แล้วไมล์เพียงแค่ สี่หมื่น โลเท่านั้นนะคะ ปีใหม่ด้วย แล้วก็ที่สำคัญนะทะเบียนสวยมากๆนะคะ จะเป็นคันไหนไปไม่ได้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ คันนี้นะคะจะเป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะ ในรุ่น สิบเอ็ด ที่นั่ง จะเป็น Hyundai H วัน นะคะ Deluxe ปี สองพันสิบแปด เลย เป็นรถมือเดียวจากป้ายแดงนะคะ แล้วเป็นรถ อ่า สิบเอ็ด ที่นั่ง ไมล์เพียงแค่ สี่หมื่น โลเท่านั้นนะคะ ไมล์น้อยมากๆเลยคันนี้ แล้วการขายในราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านเก้าหมื่น บาทเท่านั้น โอ้โห ถูกมากๆเลยกับรถ สิบเอ็ด ที่นั่ง เพราะประหยัดกว่าป้ายแดงไปหลายแสนมากๆนะคะ แล้วที่สำคัญคันนี้เนี่ยยังสภาพสวยสีเดิมนะคะ น็อตไม่ขยับ แล้วก็เดี๋ยวการพามาดูค่ะว่าออปชั่นของตัวท็อปเนี่ยมีอะไรบ้าง แต่ที่มีหลักๆเลยนะคะ รุ่นนี้ที่ลูกค้าจะเห็นกันนะคะ แล้วจะรู้ว่าเป็นตัวท็อปเลยนะคะ ก็คือจะเป็นนี่ค่ะ กระจังหน้าตั้งนะคะ กล้องวิว สามร้อยหกสิบ องศารอบคันนะคะ แล้วก็ประตูไฟฟ้าสองข้างนะคะภายในจะมีจอทีวีสองจอ อันนี้จะเป็นหลักๆของตัวท็อปเลยนะคะ เดี๋ยวการพามาให้ดูออปชั่นเสริม ง่ายๆกันนี่เลยค่ะ มาด้วยกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าเนี่ยที่การเกริ่นไปแล้วนะคะ จะเป็นกระจังหน้าตั้งนะคะ อันนี้จะเป็นของตัวท็อป สิบเอ็ด ที่นั่ง มันจะเป็นสีโครเมียมสลับกับสีดำนะคะ อันนี้คือรุ่นของตัวท็อป Deluxe สิบเอ็ด ที่นั่ง แล้วก็จะมีกล้องที่การให้ดูเมื่อตะกี้นะคะ กล้องรอบคันที่การบอกเนี่ยจะเป็นอ่ากระตรงกระจังหน้านะคะ ฝาท้ายหลังแล้วก็หูข้างทั้งสองข้างซ้ายขวานะคะ กล้องรอบคันเลย แล้วก็นี่ไฟนะคะ โหใหญ่มากๆเลยนะ ด้วยความที่เขาเป็นรถตู้เนี่ย รถตู้หน้าเขาจะสั้นนะคะ จะทำให้การขับขี่เนี่ยง่ายมากๆนะคะ แล้วก็ นี่พวกกันชนพวกอะไรนะคะ สภาพสวยมากๆ เดี๋ยวการพาไปดูแม็กนะคะ ก็คืออันนี้นะคะ แม็กนี่ อันนี้จะเป็นแม็กลายตัวท็อป จะเป็นยางปี สองพันสิบแปด เลย เป็นยางฮันคุกนะคะ เป็นยางของเกาหลีมาพร้อมกับรถเลย นี่ทั้งยางทั้งแม็ ก คันนี้เดิมๆมาเลยนะคะ นี่แล้วอีกส่วนหนึ่งนี่เลยค่ะ ที่การบอกนะคะจะเป็นกล้องรอบคันจะมีอยู่ที่หูกระจกซ้ายและขวาเลย นี่แล้วนี่นะคะจะมีกันสาดด้วยนี่ ครบมากๆ แล้วสัญลักษณ์ที่เห็นตรงนี้นะคะ จะเป็นประตูไฟฟ้านะคะ เป็นประตูเลื่อนไฟฟ้า อันนี้จะมาจากศูนย์ป้ายแดงนะคะ เจ้าของเดิมไม่ได้ติดเองนะคะ อันนี้จะเป็นออปชั่นตามรุ่นของตัวท็อปเลยนะ นี่เดี๋ยวการเปิดให้ดูนะคะ ประตูไฟฟ้าเนี่ยสามารถเปิดได้นะคะทั้งสามทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตรงมือจับตรงนี้นะคะ ที่การเปิดให้ดู หรือว่าจะเป็นปุ่มกดในรถนะคะ ตรงพวงมาลัยนะคะ แล้วก็เป็นกุญแจนะคะ จะมีตรงรีโมทให้นะคะ จะสามารถเปิดปิดได้สามที่เลย นี่การให้ดูสีเลยนะคะ คันนี้จะเป็นสีเทานะคะ สีเทาหรูมากๆ การต้องบอกเลยพอมาเป็นรถตู้เนี่ย พอมันเป็นสีเทาหรือสีบรอนซ์เงินเนี่ย มันจะได้ความหรูหราขึ้นมานะคะ เพราะว่าสีเทาเนี่ยอย่างที่เรารู้กันนะคะ ดูแลง่ายนะ ไม่จุกจิกแล้วริ้วรอยเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นนะคะ ลูกค้าการส่วนใหญ่ถ้าเป็นรถประมาณนี้นะคะ จะหาสีเทากันเลย เพราะว่าดูแลง่ายมากๆนะนี่เลยค่ะ จะเป็นยี่ห้อ Hyundai นะคะ แล้วก็เป็น H วัน อ่ากล้องอีกจุดหนึ่งนะคะ จะอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นกล้องมองหลังด้วย อันนี้จะเป็นวิว สามร้อยหกสิบ องศาก็ได้ แล้วก็จะเป็นกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะ มีประโยชน์สองอย่างเลย แล้วก็นี่ค่ะเซ็นเซอร์ นี่ก็จะมีเซ็นเซอร์หลังให้ด้วย นี่ครบมากๆ อันนี้นี่เลยค่ะ จะเป็นตัว Deluxe นะคะ เป็น สิบเอ็ด ที่นั่ง เป็นตัวท็อป เดี๋ยวการเปิดให้ดูนะคะ นี่ เปิดง่ายมากๆนะคะ อ่า เดี๋ยวการให้ดูนี่เลยค่ะ ตัวน็อตนะคะ นี่ใช้ตัวน็อตเลย เพราะว่าอันนี้จะเป็นเดิมทั้งหมด มีเม็ดอาร์ค มีตัวน็อตครบเลยนะคะ นี่เลยค่ะ โอ้โห แล้วหัวเบาะนี่การให้ดูแถวสุดท้ายนะคะ เขาแทบไม่ได้นั่งเลย ยังมีพลาสติกหุ้มหัวเบาะอยู่เลยนะคะ โอ้ ใหม่มากๆ ใหม่จริงๆเลยนะคะ คันนี้นี่การให้ดู สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะ ไปเที่ยวกันได้ทั้งครอบครัวเลยค่ะ ไม่ว่าจะครอบครัวเล็กครอบครัวใหญ่อยากจะไว้ของนะคะ ถ้าสมมุติข้างหลังนะคะ เราอยากจะไว้ของก็ง่ายมากๆเลยนะคะ กดพับเบาะหนึ่งสเต็ปก่อนนะคะ แล้วก็กดเลื่อนเลยค่ะ เลื่อนให้ไปตัวล็อกเลย มันจะมีสองน่าจะมีประมาณ สองสาม ขยักนะคะ ในการล็อกเนี่ยค่ะ พื้นที่เขาจะเป็นตัวล็อกในตรงนี้เลย แล้วเราก็เลื่อนสามารถไว้ของได้ตรงนี้เลยนะคะ แล้วพรมนะคะ จะเป็นพรมของตัว Black Series นี่ค่ะ ดูเลยค่ะ มาจากป้ายแดงเลยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่การบอกว่ารถคันนี้ใช้น้อยมากๆ ดูนี่เลยค่ะ พลาสติกยังห่อตัวรางอยู่เลยนะคะ นี่การชี้ให้ดูเลยค่ะพลาสติกยังห่อทั้งสองข้าง นี่ค่ะยังห่อตัวรางอยู่เลยแบบโหใหม่มากๆเลยเขาแทบไม่ได้ขยับตัวรางข้างหลังเลยนะคะนี่ ใหม่มากๆและเดี๋ยวการพาไปดูภายในแล้วก็ออปชันการใช้งานกันมาดูเลยค่ะนี่นะคะจะเป็นภายในที่การบอกเลยนะคะว่ามันใหม่มากๆพอคันนี้ใหม่เพียงแค่ สี่หมื่น โลเท่านั้นนะคะแล้วสภาพภายในใหม่มากๆเริ่มจากเบาะเลยการให้ดูเบาะเลยนะคะเบาะนี้จะเป็นคุณสมบัติดีอย่างหนึ่งนะคะเขาจะระบายความร้อนจะเป็นเบาะหนังเพราะว่าเขาจะมีเป็นจุดๆๆเพื่อที่จะระบายความร้อนได้ดีนะคะแล้วตัวหัวเบาะนะคะด้วยรุ่นนี้นะคะรุ่นของตัวกระจังหน้าตั้งนะคะหัวเบาะเนี่ยเขาจะเปลี่ยนใหม่นะคะจะรับศีรษะได้ดีเลยนะคะเราสามารถนอนนะคะแล้วเขาเรียกว่าเหมือนรับในศีรษะของเราไม่ต้องให้ศีรษะของเราหันซ้ายหันขวาเลยนะคะเขาจะรับแบบว่าเป็นแอ่งแอ่งรับได้ดีเลยนะคะแล้วก็นี่ไล่ลงมาไล่มาเลยค่ะจะเป็นลายไม้ใหม่นะคะนี่ลายไม้จะเป็นเหมือนลายไม้สีดำนะคะลมควันดำจะสวยมากๆเข้ากับพวกช่องแอร์นะคะคอนโซลแล้วก็นี่หน้าจอนะคะการให้ดูหน้าจอเลยอ่าหน้าจอเนี้ยจะเป็นหน้าจอจากป้ายแดงนะคะเขาจะสามารถที่จะมี navigator นะคะวิทยุโทรศัพท์ก็ได้ต่อ ยู เอส บี ก็ได้ หรือจะดูนี่ค่ะอ่า Mirror Mode ก็ได้นะคะแล้วก็สามารถที่จะดูอย่างที่การบอกนะคะดูนี่เลยค่ะจะเป็นวิวสามร้อยหกสิบองศานะคะเป็นกล้องรอบคันนี้การให้ดูสามารถกดซ้ายตรงกลางด้านขวาได้หมดด้านหลังดูได้หมดนะคะด้านหน้าก็ดูได้หมดเลยนี่เราสามารถดูได้เลยว่าใครมาชนเราหรือมีริ้วรอยอะไรไหมหรือยังไงได้หมดนะคะแล้วก็แอร์นี่นะคะควบคุมแอร์ตรงนี้จะเป็นแอร์ควบคุมด้านหลังนะคะถ้าเรากดไปที่เลขศูนย์นะคะด้านหลังเนี่ยจะไม่มีแอร์ออกมานะคะเพื่อที่ประหยัดในส่วนของแอร์แล้วก็ถ้าเราอยากให้ข้างหลังนะคะมีผู้โดยสารมีคนนั่งปรับไปที่ อาร์ เลยค่ะทางข้างหลังเนี่ยเขาจะสามารถปรับความเย็นของแอร์แล้วก็พัดลมได้เองเลยนะคะโอ้โหง่ายมากๆนี่เชื่อมต่อ ยู เอส บี ตรงนี้เลยนะคะ เอช ดี เอ็ม ไอ ก็ตรงนี้เลยแล้วคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะเครื่อง สองจุดห้า นะคะ สองจุดห้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้านะคะแล้วนี่อย่างที่การบอกไม่เพียงแค่ สี่หมื่น โลเท่านั้นโห สภาพสวยมากๆพวงมาลัย multifunction อันนี้ควบคุมพวกเสียงนะคะโหมดอันนี้โทรศัพท์นะคะพวก cruise control พวกอะไรอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็ที่การบอกอีกทางหนึ่งนะคะที่สามารถเปิดประตูไฟฟ้าได้คือตรงนี้เลยค่ะนี่อันนี้นะคะซ้ายกับขวาสามารถเปิดปิดประตูไฟฟ้าได้เลยนะคะอันนี้ควบคุมในส่วนของไฟนะคะ นี่การให้ดูประตูนี่ใหม่มากๆนะคะ นี่อันนี้เปิดปิดในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ เป็นไฟฟ้าหมดนะคะ แล้วก็จะเป็นพวกเซ็นทรัลล็อกนะคะ เปิดกระจกปิดกระจกอันนี้ได้หมด และดูลายไม้นี่ลูกค้าดูลายไม้เลย มันสวยมากๆ และเข้ากับสภาพรถมากๆลายไม้นะคะ นี่เดี๋ยวการเปิดในส่วนของคู่มือและ book service ให้ดูนะคะ อันนี้นี่จะเป็นรีโมทใหม่มากๆนะคะ ใส่ห่อไว้เลย แล้วก็อันนี้จะเป็นกระเป๋าคู่มือนะคะ นี่ ในการให้ดูอันนี้นะคะจะเป็น book service แล้วก็สำหรับรถที่มีประตูไฟฟ้านี่เลยเขาจะมีคู่มือการใช้ประตูไฟฟ้าให้เรานะคะ แล้วก็คู่มือนี่การใช้จอเพดาน เพราะว่ารุ่นตัวท็อปเนี่ยเขาจะมีจอสองจอนะคะ จอนี้กับจอเพดานนะคะ จอสองจอสามารถใช้ควบคู่กันไปได้เลย แล้วก็เป็นคู่มือการใช้งานของ Hyundai ระบบ Hyundai นี่ครบเลย และที่สำคัญที่การบอกขาดไม่ได้นี่ค่ะ book service นะคะ อย่างที่การบอกแล้วเขาเข้าศูนย์มาตลอดเลย คันนี้สภาพสวยมาก นี่นี่ค่ะ เข้าศูนย์ตลอดนะคะ เข้ามาแล้วประมาณ สาม ครั้ง ครั้งที่ สี่ ก็คือเลขไมล์ระยะที่ สี่หมื่น กิโลนะคะ ลูกค้าท่านใดซื้อไปสามารถเอาไปเข้าศูนย์ต่อได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวการนี่เดี๋ยวการจะพามานั่งข้างหลังให้ดูว่ารถ สิบเอ็ด ที่นั่งเนี่ยเป็นยังไงนะคะ การจะนั่งให้ดูเลย นี่ นี่เลยค่ะ จะเป็นอย่างที่การบอกคือรถ สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะ แถวตอนที่สองเนี่ยโอ้โห ขึ้นง่ายมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้สูงอายุหรือคนอายุอย่างการก็ขึ้นง่ายมากๆนะคะ เพียงแค่จับนี้เหยียบนะคะ แล้วก็ขึ้นมานั่งเลย นี่โอ้โห พรมเขาใหม่มากๆ ใหม่จะไม่กล้าจะเหยียบเลยค่ะ <laughs> เพราะว่าอันนี้จะเป็นพรมจากป้ายแดงเลยนะคะ แล้วก็ นี่นะคะ นั่งสบายมาก แล้วเบาะอย่างที่การบอก เบาะเขาจะรับศีรษะเลยนะคะ อันนี้จะเป็นเบาะที่เป็นตัวใหม่ของในตัวของตัวท็อปนะคะ แล้วก็นั่งสบายมาก หรือเราอยากจะเลื่อนเพื่อให้ข้างหลังเนี่ยนั่งสบายก็สามารถเอามือค่ะ จับข้างล่างนะคะ มันจะเป็นตัวง้างขึ้นนี่เลยค่ะ เลื่อนมาได้เลย อันนี้คือสุดขนาดสุดแล้วขายังไม่ติดเลยนะคะ แล้วที่สำคัญอย่างที่การบอกเวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะเข้าไปแถวที่สองนะคะ เอ้ยแถวที่สาม สามารถที่จะพับตรงนี้นะคะ ได้อีกหนึ่งช่องแล้ว แล้วก็เราก็เดินเข้าไปข้างๆ หรือนี่ค่ะ จะพับตรงหัวเบาะนะคะ แล้วพับอันนี้ แล้วก็เป็นช่องเข้าไปก็ได้เหมือนกัน เดี๋ยวการพับให้ดู นี่ง่ายมากๆเลยเพียงแค่พับแค่นี้เองนะคะแล้วเราสามารถเข้าไปช่องที่สามนี่เลยค่ะเดี๋ยวกันไปนั่งให้ดูนะคะนี่เข้ามาช่องที่สามได้เลยแล้วนั่งได้จริงๆนะคะนี่ดูขาได้เลยนะคะมันนั่งได้จริงแล้วการต้องบอกมันไม่ร้อนนะคะเพราะว่านี่แอร์ลาวเต็มโอ้โหสาม สามจุดซ้ายขวาเป็นหกช่องเลยนะคะไม่ร้อนแน่นอนการบอกเลยเพราะว่าแอร์นี้เต็ม steam เข้าเข้าหน้าเราทั้งสองทางเลยนะคะแล้วแถวที่สามการเข้าก็เหมือนกันนะคะสามารถพับเบาะนี้แล้วก็เข้านั่งได้เลยแต่ถ้าเราไม่ได้ไว้เราไม่มีคนนั่งข้างหลังนะคะเราจะไว้ของนี่ค่ะก็เลื่อนมาชิดอย่างที่การบอกเลยแล้วเบาะเนี่ยลูกค้าดูได้เลยใหม่จริงๆค่ะใหม่มากๆนะคะเพราะว่าการว่าการใช้งานของเขานี่น้อยมากๆจริงๆแล้วก็นี่ถ้าเวลาออกนะคะก็ออกง่ายเหมือนกันนี่ นี่เลยค่ะโอ้โหยิ่งถ้าเป็นตัวเด็กตัวเล็กๆนะคะเขายิ่งชอบเลยสำหรับคันนี้เนี่ยนะคะเหมาะกับใครบ้างนะคะโอ้การไม่ต้องพูดเลยค่ะว่ารถตู้สิบเอ็ดที่นั่งเหมาะกับใครนะคะเพราะลูกค้าส่วนใหญ่ของการเนี่ยจะรู้เลยค่ะว่าเหมาะกับครอบครัวใหญ่นะคะครอบครัวใหญ่ครอบครัวที่มีเด็กๆนะคะลูกค้าบางท่านของการเนี่ยไม่ไม่จำเป็นจะต้องมีลูกค้าอ่าไม่จำเป็นจะต้องมีคนนั่ง เจ็ดแปด คนหรือ สิบเอ็ด คนนะคะบางท่านเนี่ยเขาเลี้ยงเด็กข้างในนะคะเป็นครอบครัวสี่ท่านก็ได้นะคะแล้วเบาะเนี่ยสามารถหมุนได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะคะคู่หน้าคู่คู่แถวที่สองเนี่ยค่ะเพื่อที่จะให้น้องๆนั่งคาร์ซีทป้อนข้าวทำทำการบ้านอะไรได้หมดนะคะหรือจะเป็นครอบครัวใหญ่ที่ใช้เต็ม สิบ สิบเอ็ด ที่นั่งก็คุ้มมากๆนะคะเพราะคันนี้เนี่ยเขาได้เรื่องความอึดความทนอยู่แล้วนะคะเครื่องยนต์เนี่ยโอ้โหเขาวิ่งกันแบบหลายแสนกิโลกันอยู่แล้วนะคะรุ่นนี้ไม่มีปัญหาจุกจิกเพราะว่าเป็นเครื่องดีเซลและเครื่องไม่ใหญ่นะคะ สองจุดห้า เองประหยัดด้วยนะคะคันนี้คุ้มมากๆเลยสำหรับลูกค้าที่หาใช้เพราะคันนี้เนี่ยสภาพป้ายแดงเลยนะคะสภาพสวยไม่น้อยนะคะแล้วเดี๋ยวการพาไปดูโปรโมชั่นกันค่ะว่าออกรถคันนี้แทบไม่ต้องใช้เงินเลยไปดูกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ การพาไปดูภายในและภายนอกของคันนี้โหการพูดได้คำเดียวเลยค่ะว่าเหมาะและคุ้มค่ากับราคามากๆนะคะ ไปไหนได้ทั้งครอบครัวไม่ต้องขับรถกันไป สองสาม คันนะ เอาคันนี้ไปคันเดียวเลยค่ะ แล้วดูแลง่ายนะคะ ประหยัดด้วย แล้วเครื่องก็ดีไม่จุกจิกนะคะ ทนมากๆรุ่นนี้ และคันนี้นะคะ เดี๋ยวการทวนรุ่นให้อีกรอบ คันนี้จะเป็น Hyundai H-1 Deluxe นะคะ ตัวท็อปสุด สิบเอ็ด ที่นั่ง ปี สองพันสิบแปด รถมือเดียว ไมล์เพียงแค่ สี่หมื่น โลเท่านั้นนะคะ แล้วการเนี่ยขายในราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านเก้าหมื่น บาทเท่านั้น โอ้โห ประหยัดกว่าป้ายแดง ถ้าการคิดง่ายๆคือเกือบ หกแสน บาทนะคะ ประหยัดมากๆแล้วดอกเบี้ยก็ถูกนะคะสำหรับโปรโมชั่นที่ลูกค้าจะได้ขึ้นตามนี้เลยค่ะ คุ้มมากๆเลยแล้วก็นะคะคันนี้สำหรับลูกค้าที่ซื้อสดของการพิเศษมากๆเลย เพราะว่าลูกค้าจ่ายเพียงแค่ หนึ่งล้านเก้าหมื่น บาทออกรถได้เลยค่ะ การโอนให้ฟรีนะคะ น้ำมันเต็มถังกล้องหน้าหนึ่งเครื่อง บริการช่วยฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่ง ปีนะคะ โอ้โห ครบมากๆ แล้วสำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์พิเศษมากๆเลยนะคะ เพราะคันนี้เนี่ยฟรีดาวน์เลยค่ะ ผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนสูงสุดได้ เจ็ด ปีกันเลยทีเดียว แล้วก็ดอกเบี้ยนะคะ แข่งกับป้ายแดงกันเลยค่ะ เริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้น โอ้โห ฟรีดาวน์นะคะ แล้วก็แถมดอกเบี้ยพิเศษอีก โอ้โห ข้อเสนอเนี่ยดีกว่าป้ายแดงแน่นอน แล้วประหยัดกว่าป้ายแดงไปหลายแสนเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ง่ายมากๆ ลูกค้าจะเข้ามาดูรถที่ร้าน หรือจะ inbox มาหากันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Line นะคะ หรือจะโทรเข้ามาหาการได้เลยนะคะ การดูแลลูกค้าทุกช่องทางเองเลยนะคะ แล้วลูกค้าที่อยากจะมาดูรถคันนี้ที่ร้านว่าสวยและสภาพใหม่อย่างที่การแจ้งหรือเปล่านะคะ ง่ายมากๆ เพียง search ใน Google Map เลยค่ะ ไลออน คาร์ รถมือสองภาษาไทยนะคะ เข้ามาที่ร้าน ไลออน คาร์ มาดูรถคันนี้และคันอื่นๆของการเลยค่ะ ว่าจะใหม่อย่างที่การบอกหรือเปล่า เพราะลูกค้าเนี่ยเข้ามาแล้วไม่เคยผิดหวังจองทุกคนจริงๆค่ะ เพราะว่าการคัดรถ สวยราคาพิเศษมาให้ลูกค้าแน่นอนนะคะ และสำหรับลูกค้าเนี่ยที่สนใจแล้วกำลังจะออกรถกับการได้อะไรบ้างโอ้โหพิเศษเลยเพราะการจะทำการล้างขัดสีเคลือบสีนะคะดูแลสภาพรถให้แล้วก็นะคะฉีดยาฆ่าเชื้อโควิดเชื้อโรคต่างๆก่อนออกเลยค่ะลูกค้าจะได้รถสวยสภาพป้ายแดงแถมปราศจากโรคอีกต่างหากโอ้โหคุ้มมากๆและสำหรับลูกค้านะคะ ที่สนใจการฝากติดตามกันด้วยนะคะรบกวนกด subscribe นะคะหรือกดติดตามการและร้านไลออนคาร์เพราะว่าถ้ามีรถใหม่เข้ามานะคะรถสวยสภาพไม่น้อยเนี่ยเข้ามาเมื่อไหร่นะคะจะแจ้งเตือนขึ้นมาทันทีเลยค่ะลูกค้าจะได้ไม่พลาดพอลูกค้าการหลายท่านบอกโอ้โหไม่ทันเลยค่ะหลายๆคันนี้ที่การรีวิวใน YouTube นี่ติดจองลูกค้าออกรถกันไปแบบเยอะมากๆนะคะจะได้ข้อมูลเนี่ยจะได้ขึ้นเลยลูกค้าจะได้รีบมาดูรีบตัดสินใจเลยนะคะพอรถสภาพแบบนี้สภาพสวยๆแบบนี้การบอกเลยว่าในตลาดหายากมากๆนะคะแล้วก็นานๆทีจะเข้ามาอ่าและที่สำคัญนะคะการแอบกระซิบนะคะ มีรถอ่า Hyundai นะคะแกรนด์สตาร์เล็ก วี ไอ พี เข้ามาอีกหนึ่งคันไม่โอ้โห สามหมื่น สี่หมื่น โลเท่านั้นนะคะลูกค้าคนใดที่กำลังหารุ่น วี ไอ พี อยู่อย่าพลาดนะคะเดี๋ยวการมารีวิวต่อจากคันนี้โอ้โหเดี๋ยวการจะพามาให้ดูเลยค่ะว่าการนั่งในรถ วี ไอ พี เนี่ยนะคะเป็นยังไง ฝากติดตามในอ่า YouTube หน้าด้วยนะคะในวิดีโอหน้าด้วยนะคะวันนี้การขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ